สวัสดีครับ แฟนเพจ Kick Off Spinoza นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะ 1 คู่นะครับยังบวกรับทรัพย์เหมือนเช่นเดิมนะครับจูบิโรอิวาตะกินเต็มครับด้วยการบุกไปเสมอกับคาวาซากิฟอนตาเร่ 1-1 นะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับและผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับในศึกเจลีก 1 ญี่ปุ่นเหมือนเช่นเดิมนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ G Power นะครับสถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ G Power เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของฟุตบอลเจลีก 1 ญี่ปุ่นนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างเซเรโซโอซาก้าเปิดบ้านพบกับชิมิสึเอสเพาผลงานของเจ้าบ้านภาพรวมในซีซั่นนี้อาจจะไม่นิ่งนะครับแต่ถ้าเป็นการเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าภาพรวมเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ครับสภาพทีมถือว่าพร้อมเลยครับแนวรุกตัวเก่งอย่างทางฮิโรอากิโอกุโนะฮิโรชิคิโยทาเกะและบรูโน่เปเรล่าต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางชิมิสึเอสพาวนะครับซึ่งผลงานตอนนี้ตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับเป็นทีมที่เล่นเกมรุกดีนะครับแต่เกมรับเนี่ยค่อนข้างโยนนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยชอบเปิดหมากแรกตัวนี้ครับผมดูแล้วเล่นไปเล่นมามีโอกาสเข้าทางเจ้าบ้านมากขึ้นนะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เซเรโซโอซาก้านะครับเป็นต่อที่ 0.5 นะครับภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันนะครับอย่างที่เรียนไปนะครับว่าเกมรุกความคมของทางเจ้าบ้านมีมากกว่าแล้วก็สุดท้ายครับเชื่อว่าเซเรโซโอซาก้ามีโอกาสต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้ในเชียร์บอลต่อเชียร์ทางเซเรโซโอซาก้านะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ